สวัสดีทุกคน ผมนีออนผู้ดูแลบ้าน เวอร์ชัน3.7 มาพร้อมสิทธิพิเศษฉลองครบรอบปีบ้านมากมาย gameplay ถาวรและวัตถุใหม่ล่าสุด ไปดูกันเลย อันดับแรกเวอร์ชันนี้คือสัญลักษณ์ครบรอบ 1 ปี นับตั้งแต่เปิดตัวบ้านไปที่บ้านของคุณและสำเร็จคำแนะนำสำหรับมือใหม่ เพื่อรับเซตวัตถุที่คุณเลือกฟรี เพิ่มเลเวลบ้านของคุณเพื่อรับแพ็ควัตถุสุดพิเศษอื่นๆเพิ่มเติม ในช่วงฉลองครบรอบปีบ้าน คุณยังสามารถรับแพ็คฉลองครบรอบปีบ้าน แลกเปลี่ยนกับพ่อค้าลึกลับสุด limited และอื่นๆ ขณะเดียวกัน อย่าลืมแวะดู gameplay ใหม่ Find Four ด้วยนะ ใช้เหรียญบ้านซื้อโต๊ะเกม และวางลงเพื่อเริ่มเล่น Find Four รองรับผู้เล่น 1-2 คนสำเร็จภารกิจเพื่อรับรางวัลสุดพิเศษ เชิญเพื่อนของคุณมาเล่นเกมด้วยกันเลย สุดท้าย เราได้เพิ่มสไตล์บ้านใหม่ 2 แบบ วิลล่าโอเอซิสและคาเฟ่ต้องมน ซึ่งจะมาพร้อมไอเทมที่แตกต่างกัน รับไอเทมบ้านใหม่จากร้านค้าบ้าน หรือวงล้อลุ้นโชคกันเลย นอกจากนี้กิจกรรมสิทธิพิเศษที่เกี่ยวข้องจะเปิดให้เข้าเล่นในศูนย์กิจกรรม เพื่อช่วยให้คุณสร้างบ้านในฝันได้เร็วยิ่งขึ้น นี่คือเนื้อหาหลักของการอัปเดตบ้านในเวอร์ชั่นใหม่นี้มาลองเล่นกันเลย หากคุณมีข้อเสนอแนะเพิ่มเติม ก็บอกเราในคอมเมนต์ได้เลย พบกันใหม่ครั้งหน้า